นี่นะครับ ดูนะครับอยู่ข้างไร่เขานะครับ ตรงนู้นมีบอครับ แล้วก็ตรงนู้นมีบอข้างใน ก็ เราก็เดินเลาะๆตามข้างทางครับ ไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ไหลนู่นเนาะ โอ้ครับเพื่อนๆ โอ้โห ดำมือเลย เสร็จโจร อ่า เดี๋ยวเข้าไปดู โคนต้นใกล้ๆนะครับ นี่ครับเข้าช่องนี้ เข้าช่องนี้ตรงไม้ล้มนะครับ อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันนี่แล้วกับพานโทนะครับวันนี้ก็อยู่ในระหว่างการทำงานขุดต้นไม้อยู่นะครับ ทีนี้เราออกมาเดินสำรวจแถวแถวข้างไร่ครับ ก็ มาเจอแล้ว ยิ้มได้ อยู่บนหัวผมนี่ ครับ นู่นครับ อยู่บนหัวผมนี่ กระเซิงน้ำครับ อยู่ในกระเซิงน้ำ ตรงหัวผมพอดีเลยนะ ตรงนี้เลย อ๋อก็หลังไม่ใหญ่ครับแต่เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันนะครับ ไปดูรังกันครับ อ่านี่นะครับ เป็นผึ้งรวงนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรครับ ก็ขึ้นยากอยู่นะครับน้ำ น้ำชะอมป่านะครับ น้ำชะอมป่า ก็ต้องตีดิบนะครับ ขึ้นยากแบบนี้ก็ต้องตีดิบ นี่นะครับ ต้องขึ้นต้นนี้ไป ขึ้นไปนู่น เฉาะขึ้นไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับต้นเขา ขึ้นไปเรื่อยนะครับ กินเอ็นเอ็นเลยครับ โอ้โห แงนไม่พ้นเลยครับ นี่นะครับ ขึ้นต้นนี้ไป ครับ ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วเอ็นไปนู่นปลายกิ่งครับ พอได้อยู่นะครับ ไปครับต้องจัดต้องจัด โอ้โห อยู่แบบนี้ใครจะเห็นล่ะ ถ้าไม่เดินเข้ามา จ้างก็ไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ ชัดไหมเอ่ย นี่นะครับ กิ่งเอ็นนะครับ อือหือ ดูนะครับ สูงประมาณสักเอ่อสิบ ประมาณสักสิบเมตรน่าจะได้อยู่ แต่ว่าโอ้โหทางขึ้นไปนี่ลำบากเหลือเกินนะครับ ต้องไปเอาชุดกันครับ ชุดอยู่หลังรถ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ว่าพานโทนจะเป็นเอายังไง กับหนามต้นนี้ <laughs> หนามชะอมปลานะครับเพื่อนๆ ชะอมปลา ไอ้ที่เกี่ยวหนึบหนับหนึบหนับนี่แหละครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกัน นะครับเพื่อนๆเราขึ้นมาถึงหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูผลงานนะครับ ห้าหกขวดได้อยู่ครับ ไม่แจ่มนะครับ หลังใหญ่อยู่นะครับ เม็ดฟ้า ถ่ายแบบไม่แจ่มเลยนะ ไม่รู้กระป๋องจะล้วงลงไม่ได้เปล่าไม่รู้นะครับ ก็ ผ่านโทนก็ ผ่านโทนก็โดนต่อยเละตามระเบียบนะครับ <laughs> เละเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้มุ่นเลยตอนนี้ ไปดู ดูนะครับ เห็นไหมครับน้ำหวาน โอ้ปิดตาสวยงามครับ ห้าหกไม่หนีครับหลังนี้ ให้ดูได้ข้างเดียวนี่นะครับ ก็ตั้งกล้องไม่ได้ด้วยก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับ ขอตัดก่อน ขณะนี้บ่ายสี่โมงนะครับ บ่ายสามโมงฟ้าจะสี่โมงแล้วก็เรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ครับขวดน้ำผึ้งนะครับ ที่เราได้ ก็ประมาณ หกเจ็ดโล น่าจะผ่านอยู่ อ่าแล้วก็มาชิมความสดกันนะครับ นี่นะครับพาเพื่อนๆมาไปด้วยกัน
อื้อหือ
นะครับ ไปด้วยกันนะครับ
เด็ดมากครับอื้อหื
<laughs> เป็นไงสดๆจากต้นเขานั่งลุ้นกันตั้งนานโอ้โหไอเราคนบนต้นก็โดนต่อยเละตุ้มเป๊ะ
หวาน หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบอือหื
<laughs>
อ
โอ้นี่ครับ
นี่โหดู
มันจะเหลือไหมเนี่ยวันนี้อืม
อือหื อ
สุดยอด
น้ำตาลขึ้นอ่ะวันนี้บอกได้เลย
เพียงแค่นี้นะครับ กับวันเล็กๆของพานโทน ได้ช่วงเย็นครับวันนี้ พอดีเดิน เขาไปตกปลาแล้วเราไปเที่ยวด้วย ก็เลยเดินเดินเล่นอยู่ดีเตรียมอุปกรณ์ไป มันขาดเอ่อขาตั้งกล้องไปอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ถ่ายบนต้นนะครับ แล้วก็ถ่ายไม่ได้ด้วยแหละ รองเท้าบูทก็ไม่ได้ไปน้ำทั้งต้นโอ้
ทำไมเราไม่เอาถ้วยมาใส่ตอนแรก
ลำบากยากเย็น
เลยนะ อย่างนี้ช้อนต้อนมันลำบาก
ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วย นี่นะครับ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ไม่จำเป็น อ่า
จุดหมุนอย่างเดียว
นี่ครับ อุดหนุนกันใช้ได้
แต้เลยอ่ะแต้แต้เลยอ่ะ
ขอจบคลิปครับสวัสดีครับ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยกชั่ง นี่นะครับ ห้าโลฟาก็สรุปแล้วได้หกประมาณหกโลครึ่งนะครับเพราะว่าปาดแบ่งให้เขา ให้เพื่อนกินไป ประมาณครึ่งโลฟาฟาครับ ประมาณหกโลครึ่งนะครับที่ได้มาวันนี้ น้ำใสๆสวยๆเลยนะครับ แหมทีแรกว่าหลังเล็กเออมองท่าทางจะไม่มีน้ำหวานที่ไหนได้โอ้โห ซุ่มจริงๆเลยอือ อือหนักแย่เลยครับ